สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ผมอยู่บ้าน โนนงามนะครับโนนงาม ตำบลนาเรื่องอำเภอนาเยียครับจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งอีกสวนหนึ่งอยู่นี่ประมาณสองร้อยกว่าก่อครับ ค่าสวนนี้ อายุห้าเดือนครับห้าเดือนเต็มๆครับพี่น้อง ห้าเดือนเต็มๆ แต่ว่า บางกอจังสิก็อาจสิบ่เสมอกันปานใดครับพี่น้องแต่ว่าบางกอก็ใหญ่ อ่าบางกอก็ใหญ่เกินขนาดบางกอก็ใหญ่เกินอายุแต่ว่าเพิ่นปลูกได้ห้าเดือน ครับจังซี่ครับ สมบูรณ์แบบครับพี่น้องกอที่มันใหญ่ล่ะก็กอที่บ่ใหญ่ก็ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าเพราะว่ามัน เอ่อลำลำบ่ใหญ่ว่าแต่บ่แม่นว่ากอบ่ใหญ่จังซี่ลำบ่ใหญ่อยู่ก็จริง ครับนี่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ บ่ค่อยได้อยู่บ้านบ่ค่อยได้เบิ่งปานใด อ่าจังซี่ครับ นี่ครับ จังซี่ครับ ถ้าอยากให้มันใหญ่ส่ำกันเด้อครับพี่น้องถ้าอยากให้มันใหญ่ส่ำกันคือจั่งก่อจังซี่ครับ นี่ครับ บ่ยากครับจังซี่บำรุงครับ เฮาก็เลือกเบิ่งคือจั่งข้าวเฮานั่นล่ะครับข้าวเฮาหม้องใดมันเป็นใบเหลือง เอ่อหม้องใดมันบ่งามบ่เขียวที่เฮาก็นี่ครับ ให้ใส่ปุ๋ยเพราะว่าข่ามันได้อายุห้าเดือนแล้วครับให้ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเคมีเด้อครับให้ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าเลยครับยูเรียบ่ต้องครับ แล้วก็พอใส่ปุ๋ยเอ่อ เอ่อสูตรสิบห้าแล้ววันนี้เฮาก็เอาฝุ่นเอาขี้ฝุ่น เอ่อขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮานี่แหละครับเป็นแกลบเป็นหยังนี่ครับมาโปะโปะโปะไว้เลยโปะรอบข้างเลยครับ ใส่ข้างๆกอจังซี่ครับพี่น้องใส่ข้างๆกอ แล้วบัดนี้พอได้อีกจักเดือนหนึ่งมันก็สิซ้ำๆกันไปเลยครับ มันก็สิ นี่ครับ กอก็สิใหญ่ครับเสียครับ แบบนี้ครับลำก็สิใหญ่สิอวบคือกันกับอันนี้เลยครับ ทอๆกันไปเลยครับ อันนี้สาเหตุที่ที่เป็นจังซี่เพราะว่าหยังเพิ่นก็สิเฮ็ดคือกันเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่บ้านเพิ่นไปเฮ็ดงานครับสวนนี้ อืมจังซี่ครับ โดนๆเพิ่นจังมาเทื่อหนึ่งเดือนหนึ่งจังซี่เพิ่นก็จังมาเทื่อหนึ่งจังซี่ก็บ่ค่อยได้ดูแลปานใดครับเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยู่เพิ่นก็ว่าสิมาเฮ็ดอยู่นี่ครับ อันนี้เพิ่นปลูกสามเด้อครับนี่ปลูกสามไว้มันอยากห่างกันจังซี่ครับเอามาปลูกใหม่ บ่บ่บ่แม่นเอาสวนนี้มาปลูกเด้อครับเพิ่นเอาสวนอื่นมาปลูกเพราะว่าข่านี่ห้าเดือนเพิ่นมันก็ปลูกยังบ่ทันได้ได้ครับขยายก็ยังบ่ทันได้ได้ครับพี่น้องแต่ว่าบ่พื้นงามบ่พื้นอวบบ่พื้นก่อใหญ่ลำใหญ่นี่ แม่นคักครับนี่นี่ครับแบบนี้ครับเปรียบเทียบใส่นี่ใส่มือผมนี่สิครับนี่ครับ ใหญ่ครับแดงองตรงแบบนี้แหละครับ ข่าสวนนี่เพิ่นปลูกไว้แต่เฮ็ดพันธุ์โดยเฉพาะเด้ครับพี่น้องอีกสามเดือนนี่มาเอาโลดครับผู้ใดอยากได้อยู่บ้านโนนงาม งามครับ นี่ครับ พูดแล้วครับ อันนี้ก็เสมอกันอยู่ นี่ครับสิครับ แบบนี้ ปลูกพร้อมกันแหละครับแต่ว่าถ้าเฮ็ดเอาดีๆนี่ที่ครับพี่น้องถ้าผู้ใดดูแลดีๆเอ่อสองมื้อสามมื้อมาเบิ่งเทื่อนึงจังซี่ครับบ่เป็นจังซี่เด้ ครับข่า มันสิเสมอกันไปเลยครับถ้ากอใดบ่งามกอใดบ่เอ่อเสมอกันจังซี่เฮาก็คือจังผมว่าแหละครับ พยายามใส่ปุ๋ย ใส่ขี้งัวขี้ผู้ควายจังซี่ครับ แม่นหยังล่ะนี่ เต่าใส่บัดเดียวสิบ่ไข่อุ้งลุ่งสบเกี่ยม ครับ ครับ ใบนี่งามครับพี่น้อง ใบนี่ ใบนี่สีเขียวสีสดครับอยู่ตลอด ทั่วกันไปหมดครับพี่น้องงามหลายความสูงกำลังสิซัดขึ้นข่านี่ถ้าได้สี่เดือนห้าเดือนนี่ พิษหูพิษตาด้วยครับพี่น้องมันสิซัดดงดงขึ้นไปเลยครับ เฮาบ่เห็นเดือนหนึ่งห้วยมัน คือเงาคือนั่นครับแกคือว่าเฮาปล่อยไปธรรมชาติเลยเด้ครับถ้ามันเสมอกันแล้วเฮาปล่อยธรรมชาติบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังมันเลยครับ ปล่อยไปให้มันเติบโตเจริญเติบโตไปตามธรรมชาติของของข่านั่นแหละครับพี่น้อง คือจังซี่ครับเบิ่งใบ ถ้าเป็นจังซี่แล้วบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังมันยากครับ บ่ต้องไปเฮ็ดมันหยังมันเลยครับ หรือว่าเฮาอยากให้มันเกลี้ยง เกลี้ยงหูเกลี้ยงตาเฮาบ่ เฮากระถากเฮากระถางออกซะหญ้ามันนี่เฮาก็ดึงออกดึงแล้วมาโปะโปะโปะไว้นี่ ยึดก่อมันนี่ครับถ้ามีเฟี้ยงมือฟางนี่ครับ มีเฟี้ยงมีฟางอันนี้เป็น <coughs> นี่ครับจังซี่ นี่ครับเพิ่นว่าโปะ โปะโปะโปะไว้ก็ให้ความชุ่มชื้นถ้าผู้นั่นเนี่ยเฮาก็มาดึงออกจังซี่ครับเป็นหญ้าเป็นยุ่งจังซี่เฮาก็ดึงออกซะจังซี่ครับดึงดึงแล้วเฮาก็โปะไว้จังซี่ครับโปะไว้จังซี่เลย อ่าซุ่มสิซื่นอยู่ตลอดจังซี่ครับจังซี่ครับอันนี้บ่แม่นเฟี้ยงเป็นฟางเป็นหญ้าเด้ครับนี่เป็นหญ้าที่เพิ่นนี่จังซี่ครับนี่ครับ ดึงดึงมาเฮาก็ เฮาโปะทิ่มไว้จังซี่แหละครับนี่ครับ โปะไว้มันก็แห้งก็นั่นไปมันก็สิเป็น ปุ๋ยครับพี่น้อง ก็สิโปะหน้าเทิงก็สิคุ้มหญ้าไว้เด้ครับบัดนี้ เพราะว่าโปะคุ้มไว้แล้วบัดนี้มันสิคุ้มหญ้า คุ้มหญ้าแบบอัตโนมัติไปเลยครับพี่น้อง หญ้าก็สิบ่เกิด หญ้าก็สิบ่มาได้มารบกวนเฮาดีแต่ว่าพื้นหญ้าเนี่ยมันมันมันบ่ใช่ปัญหาของสวนข่าเด้อครับพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดเฮาลกออกทีนึงแหละครับ มันบ่ใช่ปัญหาสิบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าปานใดครับพี่น้อง ดินนี่เป็นดินทรายนะครับดินทรายล้วนครับพี่น้องเป็นดินทรายล้วนเหมาะที่สิปลูกข่าหรือว่าสภาพดินใดก็แล้วแต่ครับเฮาต้องอยู่ตามสภาพของดินครับวิธีบำรุงรักษาก็คือว่ามันสิบ่ตายโตนะครับมันอยู่กับดินอยู่กับสภาพอากาศน้ำพร้อมครับการบำรุงรักษาของข่านะครับ แต่ว่าเอ่อแต่ว่าถ้าเป็นดินทรายล้วนแบบนี้มันสิง่ายง่ายแน่จังหน่อยครับพี่น้อง กับอันนึงเฮาสิประหยัด อ่าประหยัด อ่าเป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอกเฮานี่แหละครับประหยัดในจักหน่อยมันสิคือว่ามันสิงามงามธรรมชาติของข่าเลยครับถ้าเป็นดินทรายล้วนจังซี่ครับแต่ว่าถ้าเป็นดินขี้หินแห่อ่าลูกรังสิก็ดีคือกันครับพี่น้อง ก็แตกหน่อก่อใหญ่ไว้คือกัน แต่เฮาก็ต้องใส่ ปุ๋ยใส่ขี้งัวขี้ควายในจักหน่อยปุ๋ยกับปุ๋ยสูตรสิบห้าเฮานี่แหละครับใส่ใส่ปุ๋ยสูตรอื่นนะครับ เออคันอยากให้ลำใหญ่ลำงามหน่อแดงหน่องามหน่อใหญ่หน่ออวบรสชาติออกหวาน เออหอมจังซี่ก็คือปุ๋ยสูตรสิบห้าครับพี่น้อง ปุ๋ยใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าแล้วก็ผสมกับ อันนั้นเด้อครับผสมกับขี้งัวขี้ควายเจ้าว่าขี้ไก่นี่ต้องอย่าอย่าอย่าเอามาไก่เด้อครับขี้ไก่นี่ครับอย่าเอามาไก่เลย ครับพิษคู่แห้งเพิ่นว่า ครับนี่ครับเบิ่งก่อน นี่ครับ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง ข่าห้าเดือนครับพี่น้อง เป็นข่าห้าเดือน อันที่เห็นเอ่อนี่ครับอย่างที่มันเป็นเป็นอ่าลำเก่าเลยครับลำเก่ามันเฉามันนั่นออกมาซื่อครับสิครับ ตัวนี้ลำใหม่ งามครับพี่น้องพุ่นละ แล้วก็อยู่ข้างๆพุ่นก็สิเป็นข่าเหลืองครับพี่น้อง ผมสิพาไปเบิ่งข่าเหลือง นี่แหละครับข่าเหลืองพี่น้อง ข่าเหลืองสังเกตเบิ่งใบแล้วครับนี่มันสิเป็นแบบนี้ครับข่าเหลือง ใบสิเป็นเลี้ยวๆสิครับ ข่าเหลือง ถ้าได้แบบนี้ซ้ำนี่ก็ถือว่างามเลยครับพี่น้องนี่ แบบนี้ถือว่างามเลยครับถ้าเป็นข่าเหลืองถ้าได้ซ้ำนี่ครับ เอองามแล้ว โอเคแล้วครับซ้ำนี่ครับ บางมองบางสวนปลูกไว้หลายๆลงทุนไปหลายๆตายหมดครับเฮ็ดยากครับข่าเหลืองนี่ครับ ถึงว่าสิเฮ็ดดีปานใดปฏิบัติดีปานใด ถ้าเฮาบ่ทันสภาพอากาศหรือว่าเฮาบ่ทัน อายุของของเขาจังซี่อายุของเขาเท่านี้เท่านั้นต้องการแบบนั้นแบบนี้ รักษาแบบใดบำรุงรักษาแบบใดจังซี่เฮาก็ตายสิไม่ซื้อก็มีครับพี่น้อง ข่าเหลืองมันเฮ็ดยากเด้ครับ มันบ่สิเฮ็ดง่ายๆที่แรกงามอยู่แหละครับเฮาปลูกก็ได้ ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้น้ำให้ในดีๆซะล่ะ ก็งามคือเก่าคือกันแต่ว่าเฮาเฮ็ดปฏิบัติคือเก่าก็สร้างบัดนี้ตายจ้อยก็มีครับพี่น้องเป็นตาเสียดาย ครับ นี่คือสวน นี่นะครับ อยู่นี่ประมาณสองร้อยกว่า สองร้อยกว่ากอครับ สองร้อยกว่า ห้าเดือนครับพี่น้องงามอยู่ ก็ถือว่างาม โอเคอยู่กับเบื้องใบยังสีก็สดใส ใบนี่ครับ ใบบ่มีหมังติ ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ อดีต <coughs> โทรมาสั่งข่า อ่าก็ส่งซุมื้อแหละครับส่งให้ซุมื้อเด้อครับข่านี่หลายอยู่เด้อครับข่ายังหลายอยู่ข่าอยู่สวนของพ่อแปงสิครับมีมีหลายหม่องหลายสวนอยู่ครับ ที่จัดส่งให้มื้อนี้ก็สิได้จัดส่งให้หลายหม่องอยู่ครับ เป็นสิบกล่องพุ่นล่ะครับสิบกล่อง ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อครับพี่น้อง ติดต่อโทรมาเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปคือเก่า ครับ สนใจก็โทรมาครับ อยู่ใต้คลิปคือเก่า จัดส่งให้พี่น้องทุกมื้อข่ายังหลายอยู่ครับหมดบ่เปลี่ยนหรอกว่าใช่ไงซุ่มซุ่มหัวกระปลูกก็มีซุ่มปลูกแล้วอายุได้ สามเดือนก็มีสี่เดือนก็มีห้าเดือนหกเดือนก็มีครับเอ่อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ข่าที่สิส่งอยู่เดี๋ยวนี้มันอายุ ปีพอดีเก้าเดือนก็มีครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดบ่ทันได้กด ติดตามผู้ใดบ่ทันได้ กดติดตามไว้ ลืมกดติดตามไว้ก็ กดนะครับพี่น้องกดให้แน่ช่องน้อยๆนึงครับ เอ่อ ผู้ลางคนเบิ่งจนว่าลาแล้วก็ยังบ่ทันได้กดติดตามอยู่ก็มีครับ ขอบคุณมากครับ